โอ้ยโดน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  เล่นมานิดเล่นมานิด อุ้ยหลุด โดนเยอะกัน ปลายังอยู่ครับปลายังอยู่ โอ้ โหไหลล้างสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพามาตกกับหมายธรรมชาตินะครับวันนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับนี่ สภาพหมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มาลุ้นครับว่าจะมีตัวไหม
เหยื่อตกปลาสูตรมะพร้าว
เข้าไป
ตกปลาเก็ต
แล้วก็มีอะไรเลย
อ๋ออันนี้นมปังกินดี
ขนมปัง ที่ผสมอาหารนะครับลืมนะครับก็ผสมในถุงกันไปก่อน
นี่นมปังกินดี แต่กินดีไหมไม่รู้
ไอ้นั่นก่อยหวานจริงๆ เลย
แล้วก็อันนี้เหยื่อตกปลา
โอเค
ไหลแดง
จัดไป
ตกปลาเก็ต เอาผสมแค่นี้พอก่อน
โอเค
คลุกก่อนให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ใส่ไหม เดี๋ยว รออ่านปลาดุกละลาย
อ่านปลาดุกอยู่ไหน
ข้างล่างนี้
อันนี้ก็เป็นน้ำปลาดุกนะครับกระยำ ให้เละ
ใส่น้ำ
เทน้ำแล้วก็ยำมาเละแล้วก็ผสมลงไป แล้วก็ผสมไปเลย โอ้ ถึงจะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อย่างสุดท้ายนะครับเป็นรำนะครับใส่ลงไป โอเคแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ได้ไหม
นี่ครับได้แล้วนะครับเราก็ปั้นใส่ตะกร้อเลยครับ
อืม
ตอดอยู่ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว
เอาเลยไหม
ยังตอดอยู่ไหม
ไม่เรื่องต่อเลย ไม่กอด กันนี้โดน
อุ้ยโดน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 
บอขึ้นบอน้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดนแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้ปลาสวิงมา
โอ้ยปลา
โอ้ปลาเพี้ยน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่เขาเรียกปลาหลังโกง
หลังโกง
ปลากระมัง
กระมัง
กระมังกระมัง
สวยมาแล้วหนึ่งแต้มครับแต้มแรก
สวย
จัดไป โดนไหมโดน
โดนไหมวะ เหมือนจะไม่โดน
ไม่โดนนะ
ไม่โดน ไม่เกียงนะ
เม็ดเนี่ย ตัวใหญ่ครับ ถ่ายตอนกินไม่ทันครับ
กล้าล้างนะ
ผลงานน้องปีฟิชชิ่งครับ ปลาอะไรครับ
ปลากล้าปลากล้าแล้ว
อย่าเสียนจังว่าไม่เห็นตัวที่รู้เลย
รู้แล้วไม่รู้
ตัวสวยนะว่าตัวนี้ นี่ครับ ดึงดึงดึง
พูดมึงปลาปากก้าเว้ย
กำมังแล้ว กำมังกำมังกำมัง กำมังกำมังกำมัง อุ้ยอุ้ยลุด อ่า เงี้เน่เน่ ดูเยอะกัน
รอผ่าโค้งเลยนะวะ
คงจะเร็ว Oh no! ลุดไหม อยู่เลยไหม โกงแล้วนะครับปลาโกงก่อนปลาติดก่อน ปลาติดซะแล้ว ไม่รู้มีตัวอยู่หรือเปล่า อยู่ไหม ดึงแล้วนะทำไม่อยู่เลย ปลายังอยู่ครับปลายังอยู่
ตอนนี้กันยังไง
ไม่ตีไม่ตี ปลายังอยู่ครับ โอ้สวยๆครับสวยๆ
ลองเอาเลยเนาะ เอาเลยเอาปากกาเอาขึ้นเลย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 
ปากกาปากกา ปลาขึ้นไปเองปลาขึ้นไปละ ปลาขึ้นไปละ นี่มาอีกตัวครับ
เกี่ยวเนาะป้า
จัดไปครับ หวานเจี๊ยบ แล้วครับ ใต้ไม่ทันสักทีหนึ่งตอนปลากิน มีใจอยู่ โอ้ หลุดเหรอ
เฮ้ย หลุดแล้ว
ไอ้ยา หลุดแล้ว เบ็ดเลย เหมือนกินอยู่นะครับ ลองดูครับ โอ้โห ติดครับ โอ้โห ติดแล้ว หลุดครับ แล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้ว ตอดตึงอากงก่อน ตอดตึงอากง ปล่อย ปล่อย ปล่อยเบรกดิ ไม่ต้องเก็บ เล่นมานิด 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 สวย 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 เออ ปล่อยมานิด ปล่อยเบรกมานิด ไม่น่าโค้งเลยข้างๆ นั่นแหละ เย็นไว้ไอ้หนู เย็นไว้
เดี๋ยว ขอลอง ขอลอง ขอลอง
ก็โรงก็โรง
ขอลอง
<laughs> ก็อยู่ใจกับโรงไง
โอ้ย ตัวลูก
โอ้โห ปากกาไง
โอ้ น้ำ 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 อู้ เจ็บไหม
โอ้โห แหลนละ
อู้ เจ็บไหม
โอ้ แหลนละ
เอาขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ
เอาขึ้น เอาขึ้น
จับได้ จับได้ มันจับได้ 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 มัน
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห หมานครับ ฝีมือตาพีครับ
สักทีครับ สักที
จัดไปครับ หลุดไปสองแล้วครับเมื่อกี้ นี่ครับ ประมาณโลครึ่งหรือ 2 โลได้ครับ
เกิน
พักทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ อ๋อ
เดี๋ยวครับ เอาจุ่มเหมือนกันก็ได้
กำลังกินข้าว ผ่อนไหม กระดิ่งอันนี้ไม่ค่อยดังกันนะ เม็ดเนี่ยแล้วเบอร์ ตั้งเม็ดโฟมหน่อยเอง
กระดิ่งไม่ดังจ้า เป็นกระดิ่งนะ
กินข้าวไม่มีความสุขเลย
เดี๋ยวเพิ่งลงมาฮะ อะไรเนี่ย เพิ่งลงนะ
ดูแล้วครับ อยู่ปลาเลย ตัวไม่ใหญ่หรอ
โดนไหม โอ้ โอ้ โอ้โห
ปลา
ปลาก้า ปลา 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 นั่นครับ ปลาก้านะครับผม
เต็มไหม
ปลาก้านะครับ
เต็มไหม
ติดไม่เต็ม ไม่เต็ม ดาราค่อยลาค่อยลาขึ้นมา จับนะ จับสายน้ำ จับสายน้ำ ไม่ทัน ไม่ทัน ไป โอเค
แป๊บ แป๊บ <laughs> เต่าว่ายค่อนข้างกระจับ นี่ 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 ไปแล้วครับ น้องเต่า กินอยู่ครับ นี่ ไอ้ยา ติดต่อ ก้าวต่อได้แล้วพี่ โอ้โห ไม่ติดกันดู ติดไหม ไม่ติด ไปไหนแล้วกันดิ เบอร์ตาเบ็ดไปเลยครับพี่ ตาเบ็ดรุ่นเลย ปลา โดนครับ เอา หลุดว่ะพี่ หลุด หลุด น่าจะลูกปลาเหรอ โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับ วิ่งเลยครับ วิ่งเหมือนพี่ตูน กุ้งไหวอ่ะ เอาวะ ตังมา
มันมา
ไม่รู้อะ เอากะมังนะ โอ้ย
โอ้
ด้วยเนาะ ตัว จัดไป
ใส่ เอาตัวไปทางนี้
ไป ปลาอะไรวะ จะเปลี่ยนแล้ว เย็ดเค
เดี๋ยววายเกียร์แล้วเรามาเดียว
นี่ครับเป็นผลงานปลารวม เอามาดูเก๋ๆ ตากล้อง มีปลากากะมัง แล้วก็ตะเพียน จัดไปครับ รอชมคลิปถัดไปได้เลย แจ๋ว